นี่เลยทุกคนอุ้ย สวัสดีจ้ะทุกคนจ๋า วันนี้เรียมกับน้องก็จะมากินกุ้งกับไข่ดองน้ำปลานะจ๊ะทุกคน เรียมก็จะมาทำแบบว่าแบบคิคุน่ารักน่ารักล้อมไข่อะทุกคน ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีข้าวสวยด้วย วันนี้ น้องมาถ่ายเพราะว่าเดียวปวดหัวไม่ค่อยสบายไปซ้อมกีฬามา ผักแอมมี baby cos แล้วก็แครอทผักกาดสลัดของน้องก็เหมือนกัน มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้ะ กินกันเลยกิ๊ก เดี๋ยว ขอเปิดแบบนี้ก่อนเลย ต้องเอาออกก่อน แล้วน้องเพิ่งเคยกินครั้งแรกทุกคน กินเลยกิ๊ก
พี่กินก่อน
อ๋อ ดูตัวอย่างใช่ไหม
ดูตัวอย่าง <laughs> พี่กินก่อน
ลองเลย
โอ้โห
เพิ่งทำวันนี้เสร็จแล้วคือแบบแซ่บมาก เพิ่มมา เขาจะได้เห็น อย่าออกไกลกล้อง เหมือนเอาเด็กมาหัดใหม่อะทุกคน อุ้ยทุกคนดูไข่ดิ กินเลย อยากกินแล้วก็จัดเลยจ้ะ กระเทียมใส่ทุกคนนี่
อร่อยจริงๆนะเนี่ยพี่เลียม
อร่อยไหมล่ะ
ไข่ดองน้ำปลา
แล้วก็น้ำจิ้มใส่เก๊กเนี่ย ก็กินกับข้าว
น่ากินจัง อร่อยไหม
ลองให้ได้ ค่อยๆเจาะ มันจะแตก
โอ้โห
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ยืดน่ากินมากเลยทุกคน ลองทำกินดูนะคะ
ทุกคนแบบ อันนี้มันอาจจะไม่ค่อยเป็นเหมือนแบบไตๆเนาะ เพราะว่าเล็มดองแค่ไม่กี่ชั่วโมง เป็นไง
อร่อยมาก
กินเยอะๆ แต่ ไข่มีความแบบว่าหอมแล้วก็ไม่คาวนะคนเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนยางตูมอย่างเงี้ยก็คือไม่มีกลิ่นคาวเลย
มันอร่อย
ค่อนข้างเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะปูไข่ดองอะ เหมือนกันเลยไข่มันอะ เผ็ดเหรอ
เผ็ด เจอลูกโดด
เป็นไง เพราะว่าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันแบบมันจะอร่อยแล้วก็เข้ากัน
เข้ากับแครอทเรานี่แหละ
น้ำปลากวนหวานนะ
กรอบกรอบ
จับ ลองไปทำกินเลยทุกคน โคตรได้อ่ะอร่อย ทุกคนเผ็ดมาก เรื่องของเรื่องคือจังลูกโดดพริกสีแดงเนี่ย
ลอยแบบสุดยอด
อุ้ยน้ำจิ้มคือฉ่ำมาก อยากจะบอกคือ กุ้งเรียมอะโคตรกรอบอะเราต้องค่อยๆซ้อนทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่ไม่ค่อยแข็งแรง เป็ดมาก
ของกี้จะแตกอีกไหม
ทุกคนอร่อย
เก่งเต็มที่
เออสดเลย
เกรงใจท่านผู้ชม
เน้นมาก ไม่ใช่เน้นมากคือแบบปั๊มไม่อะเรากลัวว่ามันจะแตกนะ
คู่กับของที่อร่อย
เราคิดว่าไข่มันจะต้องมีความรู้สึกแบบยังไงเป็นคาวใช่ไหม
อืม
แต่นี่เปล่า
อร่อย มันแบบทำกินกันได้เลยจ้ะ
หอม น้องมันจะอายๆกล้องนะ เพราะว่าไม่เคยถ่ายไง
ยังไม่ชินจ้ะ ยังจะมีนิดหน่อย เก่งๆเลยจ้ะ ไม่นิดหน่อยละ
ถูกใจมาก เป็นอะไรที่ดองไข่แล้วอร่อยที่สุดวันเนี้ย
ภูมิใจในตัวเอง
เออ เขาเคยทำกินเองใช่ไหมโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปทุกคน มันยังไงไม่รู้ แต่รอบนี้เหมือนแบบ มันอร่อย หรือว่ามันจะเป็นเพราะไข่นะ เพราะไข่อันเนี้ย ตกลูกละ8 บาท
คราวนี้กิ๊กว่ากิ๊กจะเอาเหมือนพี่ให้ได้แล้ว
ต้องค่อยๆซ้อน
ตักแบบไม่ต้องแตก
ทุกคน เยอะมาก
ช่ำๆเลยอะ โอ้โหทุกคนกิ๊กตักได้แล้วเป็นรูปเป็นร่างที่สวยมาก
น้ำจิ้มใส่ ซด
โอ้โห
ร้อนมากเลย เหมือนแบบ ลูกโดดมันเผ็ด
เผ็ดมากคือลูกโดดเยอะ แม่เขือเม็ดแดงลอยกันเต็มเลย ผักไว้กันหมด
เผ็ดออกหูเลยทุกคน ตัวใหญ่มากกุ้งอะตัวโคตรใหญ่อะ
เคี้ยวเนื้อหนึบมาก
เด้งมากเลยเนาะ
เด้งดึง
อือหือ โอ้ยลูกนี้ดีว่ะ
สวยด้วย
แล้วก็พริกใส่พริกกับกระเทียมใส่ นี่เลยทุกคนอุ้ย
มาก
ฟิน
ลูกสุดท้ายถึงจะได้ดูดีดูดี
น้ำจิ้มใส่พริกใส่
พี่ชอบพริกเยอะ
มันอร่อยเนาะ มันหอมแบบพวกกระเทียมอะ
ๆใช่หอมเครื่อง
ยกให้ดู
นี่ค่ะ
ไม่ยกเลย มันนะ เดี๋ยวหลังจะพากินปูไข่ดอง
อร่อย
ก็คือแบบว่า เหมือนกันเลยเหมือนปูไข่ดองเด๊ะ
แบบว่าอร่อยมากลืมตักโชว์ <laughs> อิน
เออ
ลืมตักโชว์อร่อยมาก
จะเอาเข้าปากอย่างเดียวแล้วทุกคนเพราะว่าของอร่อยอ่ะมันรอไม่ได้
แบบหยุดไม่ได้
กินข้าวมายัง ที่บ้านอ่ะ
ยังไม่ได้กิน
ไม่กินเหรอ
เรามากินของพี่โดยตรง ไข่ดองน้ำปลา กับกุ้ง
แซ่บ แต่แบบ ฉุดไม่อยู่อ่ะ เรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรียมด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย